อาหารผมน่ากินไหมล่ะครับ พี่น้องมากินข้าวด้วยกันเด้อครับนี่ วันนี้ผมก็จะพามาทำเมนูง่ายๆครับ เมนูที่อร่อยง่ายๆ แต่สบายกระเป๋ามากๆเลยครับผมนั่นก็คือผัดผักกระเฉดครับผม ผมซื้อผักกระเฉดมากำนึงนะครับ ผมก็จะมาเด็ดเอาแต่ใบอ่อนๆมันครับเอายอดอ่อนๆมันครับ อันนี้ผมก็จะได้สองเวลาเลยเด้ครับนี่ผมทำแค่ครึ่งเดียว มาดูวิธีการทำกันเลยครับ ส่วนผสมก็จะมีไม่มากมายนะครับ จะมีกับพวกพริก พวกกระเทียม พวกอะไรประมาณนี้แหละครับ ผมก็จะทำการซอยพริกหั่นพริกไปก่อนนะครับ ซอยแล้วหั่นตามที่เราต้องการเลยครับ จะซอยแบบไหนอะไรแบบไหนครับ ผม เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนครับ ต่อมาก็จะเป็นกระเทียมที่ผมปอกเอาไว้นะครับ เอามา กดๆให้มันนั่นสักหน่อยครับไอ้เผื่อตอนเจียวตอนอะไรจะได้ส่งกลิ่นหอมมากๆครับ แล้วก็หั่นให้ละเอียดอีกนิดนึงครับผม เสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะเอาไปพักไว้ก่อนนะครับ เอาถ้วยมาตั้งไว้ครับ แล้วก็จะเอาเครื่องปรุงมาผสมรวมกันเลยครับ พอถึงเวลาก็จะได้จับถ้วยยกไปทีเดียวครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ ซอสหอยนะครับ ผมต่อไปก็ ซีอิ๊วขาวครับ เอ้ยไม่ใช่เอ็ดเวอร์กินเต้าเจี้ยวครับ แล้วก็มาซีอิ๊วขาวครับผม แล้วก็ฝาเขียวใส่นิดเดียวพอครับ เพราะว่าผมใส่ซีอิ๊วขาวแล้วครับ แล้วก็น้ำปลา น้ำตาลทรายครับ ผมรสดีสักหน่อยครับ ผงนัวไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าผมใส่รสดีไปแล้วครับ ตั้งกระทะให้ อุณหภูมิ ร้อนๆสักหน่อยครับแล้วก็เทน้ำมันลงไป เอาพริกกับกระเทียมของเราลงไปเจียวให้หอมๆก่อนครับ เจียวแค่พอมันมาดครับ ไม่ต้องให้มันเหลืองมากก็ได้ แล้วก็เอาผักกระเฉดลงไปครับ เพราะว่าตอนล่างผักกระเฉดในผักกระเฉดผมก็จะมีน้ำอยู่นะครับ ผมล้างด้วยน้ำเกลือครับ แล้วก็เอาเครื่องปรุงที่ผมผสมรวมกันเอาไว้ครับ ลงไปเทใส่เลยครับ แล้วก็ พัดไปเรื่อยๆครับ พัดเอาจนกว่าเราจะพอใจแล้วครับ เอาแบบความกรอบความนุ่มขนาดไหนก็เหยาะ น้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อยครับ ผมเพื่อให้อุณหภูมิมันทั่วถึงกันเนาะครับ แค่นี้ก็ส่งกลิ่นหอมแล้วครับ ผมสำหรับเมนูผัดผักกระเฉดของผมครับ พี่น้องตักเข้าไปรอเลยครับ อร่อยมากๆเลย นี่ผมก็ผัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เตรียมเสิร์ฟเลยครับ ตักใส่จานไปเลยครับ กินทีเดียวหมดเลยครับผม วันนี้ก็จะไม่ใช่แค่เมนูผัดผักกระเฉดนะครับ ก็จะมีพวกแหนมหมูครับผสมด้วยครับผม เพราะว่าซื้อมาไว้ สองสามวันแล้วครับ เดี๋ยวไม่กินแช่ตู้ไว้นานก็จะนั่นครับ อันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ ยังไม่ทันโอครับยังเนื้อยังแน่นอยู่เลยครับ ก็จะมีผักแกล้มนิดหน่อยครับมะเขือสองลูกแล้วก็ลูกโดดครับพริกจากห้าเม็ดครับผม แดงใจวายเลยครับ แล้วก็มะนาวไว้เผื่อบีบใส่หมูครับ เดี๋ยวมากินข้าวร่วมกันเด้อครับ พี่น้องครับกินข้าวด้วยกันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อยๆของผมด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออาหารของผมครับ น้ำพริกนรกครับผมหอมอร่อยดีจังเลยครับ แล้วก็หน้าตาของเมนูผัดผักกระเฉดของผมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้างครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ครับผม สวัสดีครับ